ไปตลอดเลยนะ
กดล้างถ้วยนะคะ เดี๋ยวไปล้างถ้วยล้างชามก่อน เดี๋ยวยกไปนะคะ มือบ่มี ยกไปก่อนนะคะทุกคน ยกไปก่อนนะคะ อึ๊บ
อันคือผู้ใดมาบริจาคก็จั่งแยก แยกคล้ายๆ กับว่า แยกอันของผู้ชาย ของผู้หญิง ของเด็กน้อยนะ แต่การรับแล้วก็บัดแล้วจั่งเอารถเอวรถหยังมาแต่วัดไตรสิกขา บ่ซั้นก็ใส่รถกระบะไปด่าน เอาไปด่านอันที่สิข้าม
บ่แม่นเสื้อผ้าหลายนะ เสื้อผ้าอยู่ในเฮือนนั้น
เออ ถ้ามื้อใดผู้ใดสิบริจาคอะ
ของน้อง ของน้องมันบ่จักทางเอาไป แล้วเพิ่นก็ให้อ้ายให้น้องก็จะแบบเสื้อผ้าหลาย
เออ มื้อใดบริจาคหรือว่ามันหลายมันล้นก็จั่งโทรก็ได้
เอามาไว้นี่ก็ได้ปะ
ได้ ได้
เออ เดี๋ยวมาหาใหม่
เพราะว่าไอ้ตินนั้นมันมาวัดอยู่เรื่อย อันตัวนึงอะนะ มาอยู่วัดก็ได้
เทเศษออกไป
เปลี่ยนน้ำนะ
เปลี่ยนเลย แล้วแต่ เปลี่ยนเลยก็ได้
ล้าง
ถ้าเอาเศษออก
เอานี่ล้างก่อน
พอดีเอาน้ำตัวให้ล้างเศษเลย ไปเก็บมาให้ก่อน เอามาไว้อยู่วัดนี่ก็ได้ กับพระอาจารย์นี่ และกระซุ่มเฮาสิมาเอานะ
เอาไปเป็นนั่นอะไรกับ
เพราะว่าซุมเฮามันไปกับอันแม่ชีคำม่วนวัดไตรสิกขาเลยกะท่านเจ้าคุณวัดธาตุพนม ไปอันประเทศลาว
โอ้ย เป็น
ยามมืดฝนละไปเลยหั่นนะ
โอเค โอเค คนมาโลดเสื้อผ้าเอามาไว้นำวัดพระอาจารย์จ้า เดี๋ยวสิเพิ่นน่ะโทรบอกหนูดอก
เอามา
เพิ่นน่ะโทรบอกหนูดอก
ไม่ได้มาอย่างเอา
จ้า มื้อใดมาเพิ่นละ
ไปทาง
ได้ ได้ ทางตู้เย็น ได้ ได้เลย ได้จ้ะ มื้ออื่นเช้าเขาจั่งบ่ได้ลงมาเก็บถ้วย
เดี๋ยวงัดเข้าไปเลย
เสียงเตะเลย โอ้ย แต่ว่า เพื่อสิมาเห็นเขากันมา เราก็ขายของเนาะ
อยู่นี่ก็ขายของบ่อีก ขายหยัง
ขายกับข้าวตอนเช้า
ขายดีเลยเนาะ
ก็มื้อนี้ก็บ่ได้เคยหาคนแบบดำนาจ้ะ คนดำนาเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ดำนาเลย มันก็เกินเลย
ขายกับข้าว บ่ขาย มื้อนี้ แห้งล้างบอกว่า ล้างกะละมัง นี่ได้ลองย่อ
พักผ่อนซะก่อน มื้อนี้ก็เลยพากันมา
โอเค โอเค ใส่ หาดูวัดล้างมันมีอยู่ใส่แน่เราว่า แล้วเราเห็นนี้บอกเราว่า
ตอนแรกเรามาได้อยู่นี่ 2 เดือนเนาะ ไฟเฟยก็บ่
บ่มี บ่มีหยังจักอย่าง
ก็บ่มี ได้ดีทุกคนนะ
ที่เราเห็นอย่างนั้นเอาเปลี่ยน
ที่เราบอกว่าให้ออกไป บ่ต้องกลับมา เออ ได้ไปแล้วบ่ต้องกลับมานะ ได้ดีเว้ย ที่เราบอกให้ออกไป
ล้างเยอะนะ
ครูบาคำ ครูบาคำนี่ก็มี
ไม่ อันนี้มัน
เห็นต้นไม้
ยันมันแตก
ครูบาคำ อยู่กับเรานี่แหละ เห็นต้นไม้ใหญ่ได้เรา แล้วเราธุดงค์ไปเรื่อยๆ อยู่ปากคาดอยู่นะ ก็ยังน้ำไปเลย ครูบาคำมันอยู่ปากคาด ปากแคที่โค้ง แค่นี้ ใกล้ๆ เนี่ยเลี้ยวไปเห็นปากคาดใกล้ๆ นะ แล้วอยู่นะ ตอนแรกอะ ตอนเราไปอยู่แรกๆ มัน พูดที่แล้วนะ อยู่กะคานึงอยู่ข้างน้ำโขงนะ เสียนั่นอยู่เลยกะน้ำโขง
ปากคานี่ลงน้ำโขง
อยู่ในใกล้ๆ กุฏิเย็นกะอยู่น้ำโขง
บอกเพิ่นเห็นธรรมดาเนาะ
ไปลงมา ไปลงทีแรกคือบ่มี
ก็เลยเลาะอันนั้นอยู่แล้ว โอ้ เพิ่น
สากกระโพก
ก็เลยหาโทรหาเพิ่น
ตำมันจังบ่ยาก เอาขึ้นไปไว้ศาลา
ว่านามา บอกว่านามา แล้วเพิ่นเป็นทางแล้วบัดนี้ มาเทื่อแรก มาก่อนที่สิไปเฮ็ดเป็นนี่แหละ โลตัสกล้วย
เอาเฮ้ย มันแตก
บ่วงเอาใส่นี่เด้อ บ่วง มันจะถ้วยเป็นถ้วย จานเป็นจาน มันจะมีบ่ยาก
ตอนแรกเพิ่นก็เครียด อาจารย์มาให้ เพิ่นก็เครียด คือนั่นอยู่อาจารย์ ความหมายคืออาจารย์เราให้ไปคือจะไปอยู่
หมดแล้วนี่
อันนั้นคือว่า
ไว้ในก้น
ก็ให้
เอาถ้วยลงก่อนเด้อ จานเอามา
ได้ดีได้หยังหั้นนะ แล้วคือคล้ายๆ เราบอกแบบนั้นนะ แต่ว่าคือให้ออกหนีไปหาหมอมา
คือว่าให้เฮาหนีสิแหละเนาะ
เฮาเพิ่นบ่ฮู้จักว่าเพิ่นให้เฮาไปอยู่บ่ที่มันนะ
มันหมดเวลาเพิ่นอยู่นะ เพิ่นต้องออกนั่น
ออกมาแล้วได้ดีก็ให้ได้ออกมา ขาดแล้วห้องไปตั้งแล้วก็ขาด ขาดอีหลีนะ โอ้ย ได้หมดแล้วนะ ไปน้ำก็เกิดแล้วรู้สึก
น้ำอยู่นี่บ่แห้งนะ
น้ำบ่แห้ง เอาล้างนั่นเลย
ล้างบ่มื้อ ล้าง
บ่ บ่
เพิ่นมันขาดเดียว
เอาล้างนั่นเลย
เป็นผู้เดียว
มาบ่ได้ล้างจานคือบ่ได้มาวัดเนาะ ตรงทางเสร็จเรียบร้อย เพิ่นมีงานเขาก็บ่ได้มาช่วยเพิ่น ข้อยก็ได้ขายของ ช่วงนี้ยังบ่ได้ขายของ ขายของแล้วไปทางใดก็บ่ได้ โอ้ เพิ่นมีเผือก
ได้ขายแล้วไปไสบ่ได้
แม่ แม่เขาได้ขายของมา
คือช่วงเช้านี่ขายของเนาะ ช่วงเช้านี่ตื่นแต่เช้า ช่วงเช้านี่
ของบ่หมด ของมาขายบ่หมด ทางเรามาแบบใช้เงิน
สามเลย นั่นเลย มานี่บ่าย 2 บ่าย 3 ลงไปเป็นก็หัวข้าวปุ้นนี่ได้บ่านี่ ก็หัวข้าวปุ้นกันแล้วเพื่อกับ 6 ทุ่มตี 1 นี่ดิ
บ่ได้ขอลูกเผือกพระอาจารย์ลงอย่างเดียว
เลิกขึ้นมาเร็วสุดน่ะคือ 4 ทุ่ม แล้วเร็วสุดนะ เทข้าวปุ้นนี่นะ
แม่น
ก็หัวข้าวปุ้น
อันนี้เห็นกับข้าวของแห้ง มืดมืดจักมื้อขาย
บ่แม่น ขายช่วงเช้า ไปหา 2-3 โมงก็เก็บ
บ่ได้ขายส่งขายหมดจ้ะ อันนี้ย่างหน่อย ข่อยเอาไว้ให้เจ้ามาใส่บ่วง
ลวกมือก่อน ล้างมือก่อน
จะเอาขึ้นเทิงเลย
ล้างมือก่อน เอาขึ้นเทิง